ครับวันนี้นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมนะครับครูต้า วันนี้เราก็ออกมาสอนนอกสถานที่เช่นเดิมนะครับแถวแถว ขามเรียงนะครับ ผู้เรียนก็เป็นสาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตามที่ได้สัมภาษณ์มานิดนึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าท่านมองเห็นจากจุดนี้นะครับแล้วก็จุดที่เป็นจุดของคนนั่งขับนะครับก็จะเห็นว่ามันแคบๆนะครับแต่ว่าดูมุมกล้องมันจะดูเหมือนมุมที่กว้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมจากด้านในรถอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงนะครับถ้าชอบการสอนสไตล์ครูต้านะครับสามารถติดตามทาง Facebook ได้นะครับชื่อครูต้ามหาสารคามสอนขับรถยนต์นะครับหรือจะโทรที่เบอร์ 0883350072 นะครับ ไลน์โทรเบอร์เดียวกันนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักเรียนใหม่กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีพื้นฐานอะไรมาหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ครับนักเรียนวันนี้นะครับก็ มาก็คือยังขับไม่เป็นเลยนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่บอกเป็นพื้นฐานไปเมื่อกี้นะครับจำอะไรได้บ้างนะครับ นะครับตอนเมื่อกี้ยังไม่ได้สอนการเข้าเกียร์นะครับ ตอนนี้เสียบกุญแจที่ช่องเสียบแล้วนะครับถ้ารุ่นที่เป็นกุญแจนะครับเอาโบเอากุญแจออกมา เอาออกมายังยากนะครับก็ดันเข้าไปทางซ้ายก่อนแล้วหมุนเข้าหาตัวเอง
อ๋อ
อ๋อนั่นแหละจะได้อ๋อนะ
ใช่
ตัวเองจะได้จำได้ว่ามันเอาเข้าออกยากยังไงอะไรประมาณนั้นแหละเอาเข้าไป
<laughs>
หมุนไปหนึ่งครั้ง หมุนไปที่ตำแหน่งออน อีกครั้งหนึ่ง โอเคมันจะขึ้นระบบไฟนะครับถ้าเราทำถูกต้องเนี่ย มันจะขึ้นระบบไฟแล้วก็หน้าจอจะเริ่มทำงานนะครับว่ามีระบบอะไรบ้างเบื้องต้นเราเห็นอะไรบ้างอยู่ในหน้าจอ ก็คือสีแดง P นะครับเป็นเบรกมือใช่ไหม
อ่ะเบรกมือ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโบลองเอาเบรกมือขึ้นเบรกมือลงดู เห็นไหมแค่เอาลงนี่ยังยากเลยใช่ไหม
ไหนอะอ๋อไม่ลงอ่ะ
ตัวเองต้องดึงขึ้นนิดนึงก่อนแล้วกดลง
อ๋อ
โอเคทำไมถึงต้องดึงขึ้นเพราะว่าบางทีเบรกมือนั้นดึงเยอะ คนที่ดึงไว้อาจจะเป็นผู้ชายอาจจะเป็นใครก็ตามที่เราเป็นเขาเป็นเจ้าของรถเรืออะไรเงี้ยแต่เรา บางคนไม่ค่อยชอบดึงเบรกมือ พอมาดึงอ่ะเฮ้ยมันดึงยังไงต้องใช้สองมือต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าดึงขึ้นนี่คือดึงขึ้นเลยไม่ต้องไปกดนะดึงขึ้น โอเคอันนี้คือตัวเองดึงขึ้นเองนะครับลองเอาลงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ไปละ
โอเคได้ละประมาณนั้นแหละมันไม่ใช่อะไรที่ดูซับซ้อนนะครับแต่ว่าตัวเองจะต้องซ้อมไว้เพราะว่าเวลานั่นคนเดียวบางคนใช้สองมือดึงจริงแหละ โอเคประมาณนั้นแหละ นะครับเสร็จแล้วก็มาดูเรื่องสตาร์ทนะครับรถที่เป็นรุ่นเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ก็จะมีกุญแจสตาร์ทที่เป็น รีโมทนะครับ แต่รีโมทนี้มันไม่ใช่รีโมทสตาร์ทอัตโนมัตินะครับมันเป็นกุญแจที่ต้องใช้กุญแจเสียบแล้วก็สตาร์ทอยู่ ก็เสียบเข้าไปในช่องนะครับ โบหมุนไปที่ตำแหน่ง on โอเคถ้าถูกตำแหน่ง on เนี่ยมันจะขึ้นเลยระบบไฟอะไรทุกอย่างเตรียมพร้อมที่จะสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เรายังไม่สตาร์ทเราจะมาทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ก่อนก็แช่มันกลับมาหนึ่งครั้ง
ติดกันเนาะ
โอเคพอละ ทีนี้เราก็จะแนะนำอุปกรณ์นะครับที่เรียนรู้มาเมื่อกี้นะครับไฟเลี้ยวซ้ายอยู่ตรงไหนครับ ปิดไฟครับเลี้ยวขวา ปิดไฟครับ เปิดกุญแจสวิตช์หนึ่งครั้ง มันจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวา เห็นไหมมันก็จะทำงานนะครับแตกแตกตอกแตกตอกแตกเลี้ยวซ้าย โอเคแค่นั้นแหละเราก็ปิดลง ขับมืดมาเปิดไฟหรี่
อันนี้ค่ะ ใช่ไหม
เมื่อกี้หมุนไปกี่ครั้ง
ครั้งหนึ่ง
โอเค ถ้าอันนี้ปิดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้คือมันจะยังไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นแสงสว่างนะครับแต่ให้เรารู้ขั้นตอนการทำงาน
อ๋อ ถ้ามันเปิดไฟพวกนี้ก็จะปิดลงหรือยัง
มันไม่ได้ปิดลงแต่ว่ามันเป็นกลางวันไงมันได้ปรับอัตโนมัติอยู่มันจะไม่รู้ว่าเปิดหรือปิดแต่ว่าให้เรารู้ขั้นตอนการทำงานของมัน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คือถ้าเปิดแล้วกลางคืนมันจะเห็นภาพชัดเจนแต่กลางวันมันจะปรับให้เรามองเหมือนว่ามันไม่ได้เปิด หมุนไปข้างหน้าหนึ่งครั้งเป็นเปิดไฟหน้ารถ โอเคนะต้องจำไว้ปิดไฟครับ
ค่ะ
โอเคนะครับขั้นตอนนะครับ เสร็จแล้วก็ มาดูฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งประตูนี่ ตัวหมุนกลมๆนะครับเอามือไปจับดู หมุนไปทางซ้าย เดี๋ยวดูเอามือออกครับ ถ้าเป็นตรงกลางแบบนี้แสดงว่ายังไม่มีการใช้งาน หมุนซ้าย โอเคนะครับ พอมันหมุนไปทางซ้ายปุ๊บมันจะเอียงไปทางซ้ายนิดนึงตรงเนี้ยพอเราจะขึ้นลงเราก็ผลัก ลงก็คือลงขึ้นก็คือขึ้น
อ๋อ ลองได้ไหม
ลองได้
ได้อย่างนี้เลยอะ
โอเคผลักไว้ที่ R แล้วก็ดูเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคลองปรับ ให้ตัวเองถนัด
อย่างนี้ดีกว่า
โอเค ได้แล้ว ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคที่เอามาเอาให้มองเห็นแหละ นี่มาพูดถึงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ฝากระโปรงหน้า
ค่ะ
มันจะมีรูปบอกอยู่แล้ว ตรงนี้
ค่ะ
ฝาถังน้ำมัน
ค่ะ
อันนี้ถ้ากดเบาๆแบบนี้ยังไม่มีผลนะครับ ต้องดึงขึ้นมาให้มันดังแก๊กด้วย มันถึงจะมีผลการใช้งาน
แล้วเวลาปิดเขาจะปิดให้เองใช่ไหมคะ
เขาจะปิดเอง แต่ฝากระโปรงหน้าก็เหมือนกัน เราจะต้องปิดเอง
ค่ะ
แต่เวลาเปิดเติมน้ำมันเขาจะปิดให้เรา
ค่ะ
นะครับ ข้างล่างทดสอบเหยียบคลัตช์ เอาเท้าขึ้นมาเบาๆเรื่อยๆ ทำความคุ้นเคยกับระบบคลัตช์ก่อนว่ามันแข็งมันยังไง เหยียบลงไปอีกครับ เอาขึ้นมา เหยียบเบรกครับ เท้าขวา ปล่อยเบรก เหยียบคลัตช์ ไอ้เท้าขวาก็ยังอยู่บนเบรก
ค่ะ
ถอนคลัตช์ เหยียบคันเร่ง เอาขึ้นมา คือเวลาขับจริงจะต้องไม่เหยียบหนักขนาดนี้นะ แค่วางใช่
คันเร่งใช่ไหม
แค่วางแล้วก็ปล่อยจังหวะมันไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เหยียบคลัตช์ ยกคลัตช์ เหยียบเบรก อันนี้ซ้อมไปก่อนนะครับ โอเค พอก่อนนะครับ เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก นะ เห็นไหมคลัตช์ก็ไปยกขึ้นมานะครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่แหละคือปฏิกิริยาของเรานะครับ ถ้าเป็นใหม่ๆมันยังจะมั่วๆอยู่แล้วมันจะเพิ่มอันตรายขึ้นมาให้เรา เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก นี่คือการทำอะไร
การเดินรถเอ้ยการเข้าเกียร์
หยุด การหยุดรถสิ
หยุดรถเหรอ
ถ้าเข้าเกียร์นะมันเหยียบคลัตช์อย่างเดียวแล้วก็
อ๋อ
มันถึงจะไปเข้าเกียร์ตรงโน้น
หยุดรถ
อันนี้กำลังพูดถึงการหยุดรถก็คือ
ค่ะ
ที่ให้ซ้อมมันจะต้องมีเหตุผลนะ